ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบตุ๊กตาให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแตนด้านหลังนะครับ และด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงดราม่าในโซเชียลเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล่าสุดนะครับได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งได้ลงข้อความในเพจดังนะครับ โดยมีข้อความดังนี้ คำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บ ลูกชายคนโตเขาก็ถอยแล้วเด้อสู ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า แท็กทีมถอย สาแก่ใจกูนัก ห้าห้าห้า ซึ่งจากข้อความดังกล่าวนะครับ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายว่า ข้อความนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงน้องไอซ์สารวัตรหรือเปล่า และมีการลือกันไปต่างๆนานานะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยน้องไอซ์เองก็ได้ถอยแล้วไม่อยากจะยุ่งกับลุงป้าแล้ว บวกกับมีคอมเมนต์ในเชิงที่ติดลบกับลุงป้าอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าช่วงนี้นะครับ คนที่ไม่ชอบก็อาจจะต้องหาอะไรมาทำให้เสียหาย หรือดูแย่ลงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวมันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ไม่มีใครรู้แน่ชัด นอกจากตัวของน้องไอซ์เองนะครับ แต่ถ้าเราจะวิเคราะห์กันดีๆนะครับ ว่าจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้น้องไอซ์เนี่ยถึงต้องถอยห่างจากลุงป้านะครับ และไม่ยุ่งกันอีกแล้ว โดยข้อสันนิษฐานข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือน้องไอซ์เองเนี่ยแกเป็นนักข่าวนะครับ ในฐานะสื่อมวลชนนะครับ ต้องเป็นกลาง ยิ่งเรื่องนี้มันไปเกี่ยวพันกับคดี ฉะนั้นแน่นอนนะครับว่าน้องต้องได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่นะครับ ว่าอย่าให้เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้มาก ซึ่งก็หมายความว่าถ้าต่อหน้าสื่อน้องไอซ์เองอาจจะไม่ประเจิดประเจ้อที่จะต้องมาสนิทสนมกับลุงป้ามากนะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าคนก็เลยจะมองว่าน้องเนี่ยเริ่มถอยแล้ว แต่ในความเห็นส่วนตัวของลุงภูเองนะครับ เห็นว่าทั้งน้องไอซ์และลุงป้าเนี่ยก็น่าจะยังโทรและไลน์หากันอยู่ตลอดนะครับ ข้อสันนิษฐานที่สองนะครับก็คือด้วยงานของน้องไอซ์เองนะครับ ที่เป็นนักข่าวภาคสนามต้องลงพื้นที่ตลอด ฉะนั้นเนี่ยเวลาก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าจะหาเวลามาเจอกันเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะทั้งสองคนนะครับก็อยู่กันคนละจังหวัด ขณะล่าสุดนะครับ ลุงป้ามากทมนะครับ ก็ยังไม่ได้เห็นน้องไอซ์เลย ทั้งๆที่ป้าแตนนะครับ ก็บอกว่าได้คุยกับไอซ์แล้ว ซึ่งเท่าที่ลุงภูติดตามนะครับ วันนั้นเนี่ยน้องไอซ์เองนะครับ ก็ติดงานปีใหม่ของทางช่องนะครับ ก็ไม่สามารถมาเจอกันได้ ฉะนั้นเนี่ยคนไม่ทราบก็จะมองว่าน้องไอซ์เนี่ยไม่ได้สนใจลุงป้าแล้วก็เป็นไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ จากการที่มีกระแส ก็ต้องบอกว่าให้ เอฟ ซี นะครับ เสพข่าวอย่างมีสติ และใช้หลักเหตุผลนะครับ ว่ามันมีเหตุผลอะไรที่เขาทั้งสองจะต้องมีปัญหากันนะครับ ซึ่งจากกระแสดังกล่าวนะครับลุงภูก็มองว่ามันน่าจะเป็นเพียงการปั่นกระแสนะครับจากคนที่ไม่ชอบลุงป้ามากกว่า แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ